เปิดแล้วค่ะ ร้านอาหารสองพี่น้องอร่อยค่ะมีส้มตำมีทุกอย่างที่เอาไว้ตำค่ะมียำมาม่าด้วยนะคะที่สำคัญลอยน้ำไม่เหมือนใครค่ะเชิญเข้ามาชมเชิญเข้ามาชิมกันได้เลยนะคะเอาน้ำอีกหน่อยก็ได้ อุ๊บซีครกตกน้ำไม่มาช่วยหน่อย
พี่เฌอแตมทำครกตกน้ำเหรอคะ เดี๋ยวน้องไม้ไปงมให้ค่ะ
น้องมาเจอครกหรือยัง
ยังเลยค่ะครกอยู่ไหนนะครกอยู่ไหนนะ
ครกอยู่ไหนนะ ครกอยู่ไหนเนี่ยครกอยู่ไหนเนี่ย ครกอยู่ไหนเนี่ย อ้าวนั่นไงครก เจอแล้วโห มีแต่น้ำทะเล อ้าวแล้วครกกับครกล่ะนั่นแหละ
พี่เฌอแตมค่ะ นายว่ามันไม่ work นะคะแบบเนี้ย พี่เฌอแตมอะตำแล้วก็ทำครกตกน้ำแบบเนี้ยสิบกว่ารอบแล้วนะคะ
ว้ายครกตกน้ำเห็นไหมเนี่ยจมอีกแล้วเนี่ยแต่ทำอาหารเก่งนะดูนะ
แต่
เห็นไหมอ้าวอ้าวแล้วแล้วส้มตำฉันหายไปไหนอะ
นี่พี่เฌอแตมเดี๋ยวหนูทำให้ดู
ไม่เดี๋ยวส้มตำฉันหาย
เอางี้ค่ะ พี่เฌอแตมเป็นคนหาวัตถุดิบเดี๋ยวมาเป็นคนทำอาหารให้เอง
นี่ไม้ดูจะปาด้วยมาอ้วกมาอ้วก
อ่าได้ปลาแล้ว เดี๋ยวน้องไม้ทำอาหารให้ค่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวพี่เป็นคนหาวัตถุดิบให้มายนะ
ฮะ นั่นร้านอาหารเปิดใหม่ลอยน้ำซะด้วยน่าสนใจจังเลยไปดูหน่อยดีกว่า โอ้โหร้านอาหารลอยน้ำเก๋ไก๋จะไม่มีมีอะไรขายบ้างคะ
โอ้โห อยากกินอะไรล่ะคะร้านเราทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ ส้มตำแกงเผ็ด แกงเป็ด แกงเห็ด ยำเป็ด ยำเห็ด ผัดเป็ด ผัดเห็ด ต้มเป็ด ต้มเห็ด
หายไปไหนแล้ว
โอ้โห มีแต่เมนูเป็ดกับเห็ดทั้งนั้นเลยนะคะ
จะหายไปไหน
อะไรเนี่ยแล้วนี่อะไรเนี่ย
เอ้านั่นไงครบ
อ๋อ พี่หนูเองค่ะ เป็นคนหาวัตถุดิบ ทำครกทำสากหล่นหายประจำเลยค่ะ ต้องงมหาแบบนี้อยู่ตลอดเลยค่ะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอเราเจอหรือยังเนี่ย
เจอแล้วดูนะคะ
ว้าย
ครบค่ะ
โหร้านนี้เราจะได้กินไหมเนี่ยเอาเอาเอานี่ไงครกอยู่นี่อยู่ครกอยู่นี่มาเก็บเร็วสาก็อยู่นี่ด้วยเอามามาเอาไปมา
ขอบคุณค่ะ แล้วป้าอยากกินอะไรเหรอคะ
เห็นมีน้ำมีแพลอยๆอย่างเงี้ยฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือมีก๋วยเตี๋ยวเรือป่ะ
สบายมากค่ะ เดี๋ยวน้องไม้จัดให้เลยนะคะ พี่เฌอแตมขอวัตถุดิบก๋วยเตี๋ยวเรือหน่อยค่ะ
ได้เลยรอสักครู่ ได้แล้วผัก ผัก นี่ได้ผักแล้ว
ผักเอาผักไปใส่ครกตำเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ฮะก๋วยเตี๋ยวเรือต้องใส่ครกตำด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นสูตรพิสดารของเราสองพี่น้องเอง แล้วนี่ป้าอยากได้ปลาไหมคะ
ปลาเหรอเอาสิเอาสิก๋วยเตี๋ยวเรือปลาก็คงแปลกดี
นี่ดูนะ
อะ
ปลาอ้วก
นี่เธอฉันสงสัยแล้วว่าร้านเธอจะอร่อยหรือเปล่าเนี่ยฮะ
โอเค น้องไม้ได้ปลาแล้วส้มตำ
เอาปลาไปใส่ครกแล้วก็ตำตำตำ
ยังไม่หมดสาลาย
พี่เฌอแตมเก็บสาหร่ายมาไวๆนะคะ
ไม่ ผัก
ผักอีกแล้ว
สาหร่ายแทนเส้นก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่ อยู่ไหนนะทำไมหายากจังสาหร่าย ต้องไปอีกตัวหนึ่งไหม
อ่ะได้ได้ไปอีกตัวก็ได้
ไป
ได้ไปอีกตัวแล้วใส่ครกตำตำตำ
สาหร่ายมันหายากขนาดนี้ นี่ค่ะสาหร่ายสาหร่ายอันนี้มันเป็นสีแบบเนี้ยใช่เอาไปใส่ใส่ แล้วก็ว้ายสาหร่ายยังเยอะ
โหได้สาหร่ายมาแล้วตำตำตำ
ยังยังไม่หมด ยังสาหร่ายยังไม่หมด
ได้สาหร่ายอีกเยอะเลยเร็วเร็วเร็วตำตำตำ
โอ้โหตำใหญ่เลยนะคะสูตรพิสดารจริงๆนะเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวใส่จานให้กินเลยนะคะ
เดี๋ยว ลืมอันนี้หรือเปล่า
อ๋อจริงด้วย
วงกลมอันนี้ทำให้ของอร่อยขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบเข้า
เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเทใส่ถ้วยเลยค่ะรับรองว่าอร่อยแน่นอน
โอ้โหน่ากินจังเลยค่ะแล้วไหนล่ะคะโต๊ะที่ใช้กินข้าว
เออก็แน่นอนเรามีโต๊ะพิเศษจัดให้อยู่แล้วค่ะรอเดี๋ยวนะคะ
เร็วๆๆจัดที่นั่งให้ลูกค้ารายแรกของเราก่อน
โต๊ะมาแล้วค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
ฮะนั่งมาตอนนี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะก็ร้านเราเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพิสดารก็ต้องนั่งบนที่นั่งพิสดารแบบนี้สิคะ
อ๋อรอรอได้ได้โหต้องนั่งกินที่นั่งพิสดารแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยตายแล้วแล้วฉันมากินข้าวที่ฉันต้องเปียกขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ใช่เปรี้ยวเลยค่ะ
โอ้ย ฮึบโอ้ยว้าย โอ้ยตายแล้วเกือบจมนะคะเนี่ยมากินข้าวทีหนึ่งเนี่ย
นี่ค่ะ
ค่ะโอ้ยแล้วน้ำล่ะคะมีเครื่องดื่มอะไรบ้างคะ
นี่สิคะนี่ค่ะน้ำ
เดี๋ยวยายยายอย่าเพิ่งค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันทำน้ำให้เองเดี๋ยวดิฉันทำน้ำให้ ดูนะ นี่นะคะน้ำ
นี่
ใช่ค่ะกินในนี้ได้เลยค่ะ
แล้วกินยังไงล่ะคะ
นี่ค่ะแล้วก็กินแบบนี้กัน <laughs> นี่ค่ะนี่เป็นหลอดค่ะ
อันนี้หลอดอันนี้หลอด
อ้าวถ้าเกิดไม่อยากกินแบบนั้น
ตาย
ยืนตรงนี้ก็ได้ค่ะ
หนูเอ้ย
ตักให้สดๆเลยค่ะ
เดี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือแห้งหรือก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือแห้งค่ะ
โอเคค่ะผิดค่ะ
จะกินแบบแห้งหรือน้ำคะ
แห้งแห้งแห้งโอ๊ยโอ๊ยทำไมมันช่างลำบากอย่างนี้เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้เนี่ยนี่ขอตะเกียบหน่อยสิคะจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
แป๊บนึงค่ะต้องใช้ตะเกียบด้วยเหรอคะเขาใช้มือกินกันนะคะ
ร้านนี้ใช้มือกินไหมเหรอเนี่ย
อ่ะไม่ค่ะแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยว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 หยุดค่ะถ้าเกิด
เอาก๋วยเตี๋ยวฉันก๋วยเตี๋ยวฉัน
ถ้าเกิดอยากได้ถ้าเกิดอยากได้อ๋ออันนั้นนะคะเดี๋ยวหนูหาให้
ถ้าอยากได้ช้อนส้อมอะค่ะเดี๋ยวพวกเราหาให้นะคะ
ค่ะ
ตะเกียบมาค่ะ
ค่ะ
โอ้ยนี่ก็ตะเกียบโอเคโอเคโอเค
คือว่าขอโทษด้วยนะคะคือว่าร้านเราอะค่ะเราใช้มือกินกันเท่านั้นนะคะเราไม่มีตะเกียบอะค่ะอันนี้
อ่ะได้ ได้ค่ะเดี๋ยวใช้นี้ก็ได้ค่ะ
มีคนกำลังโทรหาคุณค่ะ
อะไร อะไรเนี่ย
ฮัลโหลค่ะได้ค่ะได้ค่ะ ฮะพี่เฌอแตมร้านเรามีคนโทรสั่งด้วยเดี๋ยวมาไปทำกับข้าวก่อนนะคะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่จะหาวัตถุดิบต่ออยากได้อีกไหมคะ
ไม่ค่ะพอค่ะ
ถ้าเกิดไม่อยากให้ขาเปียกน้ำก็วางวันนี้นะคะ
ไม่ทันแล้วล่ะค่ะอยากจะไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ อ๋อมอืมแต่จะว่าไปรสชาติก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
อยากอยากเติมไหมคะ
อะไรนะคะ
อยากเติมไหมคะ
ไม่ค่ะพอเอาบอกว่าพอแล้ววัตถุดิบมาให้ฉันอีก อ๋อมอืม
ขอคุณลูกค้า
อร่อยเด็ดนะเนี่ยโหยอร่อยขนาดนี้ต้องสดแล้ว อืมโอ้ยอร่อยสุดยอด
คุณลูกค้าค่ะถ้ากินหมดแล้วเดี๋ยวหนูจะเก็บจานให้นะคะนี่ค่ะของว่างมีเป็นอันนี้คือมะม่วงนะคะแล้วก็มีไข่เป็นกินเป็นของว่างค่ะกินไม่ต้องปอกเปลือกด้วยนะคะกินแบบนี้อ่ำงำงำอร่อยมากค่ะนี่ค่ะใส่จานนะคะเดี๋ยวหนูไปเก็บจานให้ค่ะ
ค่ะ เอาเอาเอาค่ะเอาร้านนี้แค่ขนมหวานเป็นไข่ต้มโอ้แปลกจังเลยไข่ต้มกับมะม่วง
นี่ เราได้สัตว์เลี้ยงมาใหม่แล้วไหม
งอม
เออจริงด้วยให้คุณลูกค้าดีกว่า
งอม
คุณลูกค้าค่ะนี่คือของขวัญนะคะเป็นปลาทองค่ะ
ฮะได้ของขวัญด้วย
เนื่องจากเป็นลูกค้ารายแรกแล้วก็จะอภินันท์ปลาทองตัวนี้ให้ค่ะ
โหเลิศจะไม่มีมากินก๋วยเตี๋ยวได้สัตว์เลี้ยงกลับไปด้วยร้านแปลกแหวกแนวแบบนี้ต้องขายดีแน่ๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะผู้ชมแถมให้ตัวนะคะ
อ้าวได้ปลามาอีกอ๋อเดือดร้อนต้องไปกินเลี้ยงปลาอีกนะเนี่ย
นวดให้ไหมคะคุณลูกค้า
นวดอีกโอ้โหเอาเลยค่ะชอบสุดเลยค่ะนวดเนี่ยค่ะ
เยอะ
อะไร เกิดอะไรขึ้นคะ
เออ
อะไร
เออ
ไอ้ตกใจอะไรคะ อย่าอย่ามาพลิกคุณลูกค้าตกน้ำนะคะ ลูกค้าไม่อยากเปียกมากกว่านี้แล้วนะคะ
หิวน้ำไหมล่ะคะ
ไม่หิวน้ำค่ะ
พี่คะเปิดได้นะคะ
อิ่มแล้วค่ะ จะกลับบ้านแล้วค่ะอาอาคิดตังเลยค่ะกินอิ่มแล้วค่ะมาคิดตังเลยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเนื่องจากเป็นลูกค้ารายแรกเราจึงให้ฟรีค่ะ
ปลาอ้วก
โอ้ โอ้ยตายตายเรานี่โชคดีจริงๆเลยเนี่ยได้มากินฟรีอีกแถมได้ปลากลับไปเลี้ยงอีกสามตัว
ไปค่ะเดี๋ยวพวกหนูพาขึ้นฝั่งนะคะ
ค่ะ
ไปแล้วไปกันเถอะไปแล้ว แล้ว
อะไรเนี่ย
ไปนี่กันเถอะไปแล้วนี่กันเลย
อะไรเนี่ยร้านค้าอะไรเนี่ยแปลกชะมัดเลยกินเสร็จแล้วก็ผลักเราตกน้ำด้วย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ